นี่ก็ ระดับตำนานนะครับ ท่านอาจารย์นะครับผอนะครับเนี่ยเนี่ย
ชุดนี้
เป็น
เป็นชุดที่เมืองแผ่นที่
เป็นผอที่เตะตะกร้อได้นิดหน่อยครับนี่ครับ
ชุดนะครับ ชุดนี้ ได้ใจสดพอ
อันนี้จะเป็นการแข่งขันนะครับอ่าเซปักตะกร้อนะครับอาวุโสนะครับคือเชื่อมความสัมพันธ์นะครับ ขอนแก่นนะครับ พบกับ นางรองครับ เริ่มครับ เปิดหนึ่งครับอาจารย์ไพฑูรย์ยกครับฝาหน่อย โอ้โห เสิร์ฟมาครับขอนแก่นครับฝาหน่อยเปิดหนึ่งครับอาจารย์ไพฑูรย์ยกครับฝาหน่อยโอ้โห ฝาหน่อยโยนฝาเสิร์ฟเสิร์ฟไปครับ สั่งทนเปิดโอ้โหเสียครับสามต่อสองนะครับ เสิร์ฟตบมาครับอาจารย์ไพฑูรย์จับหนึ่งอาจารย์ไพฑูรย์ยกครับล้นครับลูกนี้ช่างทนจับหนึ่งครับ ว่ายังไงลูกนี้โอ้โห ฝาเสิร์ฟเสิร์ฟไปนะครับลูกนี้จับหนึ่งครับ แบกยกนะครับ ยอดหัวครับ อาจารย์ไพฑูรย์โอ้โหนิ่มๆว่าไงลูกนี้ ข้ามมาเออลูกนี้ไม่ข้ามนะครับ สกอร์สามต่อสี่นะครับขอนแก่นเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับเสิร์ฟมาครับป๋าหน่อยเปิดหนึ่งครับ บอกว่าไพฑูรย์ยกครับป๋าหน่อยซันแบ็กครับโอ้โหหักตัวหกนะครับ ป๋ามวลเปิดเริ่มมาเปิดติดเน็ตครับลูกนี้ สกอร์เจ็ดต่อสามนะครับลูกนี้ป๋าหน่อยโยนครับป๋าเสิร์ฟเสิร์ฟไปครับทางทนจับหนึ่งยกมาครับว่ายังไงตัวทับโอ้โหเตะคล้องมาครับหลัง อันนี้นักกีฬานักกีฬาฝั่งขอนแก่นนะครับ แต่งตัวไม่สุภาพนะครับดูครับ แต่งตัว
แปด
โอ้ยแต่งตัวครับไม่สุภาพครับไม่ให้เกียรตินักกีฬาเลยครับ โอ้
ขอนแก่นส่ง
เก้าครับแต่งตัวเลย โอ้โห เสิร์ฟจับได้ครับตามคืนยกครับซันแบ็กโอ้โหนี่ครับหายสิบสามนะครับ หามวนเสิร์ฟ หามวนเสิร์ฟ หามวนเสิร์ฟมาโอ้โหซ้ายสุดครับลูกนี้ครับต่อสิบสี่ครับแต้มเกมเกมครับผม ก็เซตแรกก็แพ้ไปนะครับนักกีฬาเปลี่ยนแดนครับนักกีฬาครับดูนักกีฬาแต่งตัวครับไม่ให้เกียรติสนามเลยครับ มันใหญ่หรือยังไง เปิด ยกไปครับตรงนี้ ออกนะทางคนไปข้ามมา หน่อยเปิดยกตรงนี้ว่าไง เออสันแบกยาวๆนี้เปิดหนึ่งจับหนึ่งทางทน ข้าม โยกไปลูกพี่น้อยซันแบ็กครับลูกนี้เกี่ยวได้ครับตามไปทุนรับให้ครับเตะไม้ครับขอรอบสองครับลูกนี้เฮ้ยเฮ้ยว่าไงลูกนี้เฮ้ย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 โอ้ลูกนี้ครับคนแก่ร้อนครับสามเท่านะครับ เสิร์ฟเสิร์ฟไปครับตามมวลจับหนึ่งยกช่างทนว่าไงลูกนี้แก้ข้ามาครับป๋าหน่อยเปิดครับอาจารย์ไพฑูรย์ยกไปป๋าน้อยว่าไงเสียบหัวโอ้โหลูกนี้ครับ หัวปลาทูครับหัวปลาทูลูกนี้เสิร์ฟมาครับอาจารย์ไพฑูรย์จับหนึ่งครับยกไปป๋าหน่อยว่ายังไงลูกนี้เออซันแบ็ก แก้ข้ามมาครับลูกนี้ว่าไงครับเปิดหนึ่งครับอาจารย์ไพฑูรย์ยกซันแบ็ก ซันแบ็กครับติดบล็อกครับโอ้โหลูกนี้เสิร์ฟข้ามมาครับป๋าเสิร์ฟเปิดไว้ครับอาจารย์ไพฑูรย์ตามยกป๋าหน่อยซันแบ็กโอ้โหลูกนี้ติดเกี่ยวครับว่าไงพระโอ้โหช่างทนช่างทนแก้ข้ามมานะครับลูกนี้ป๋าเสิร์ฟเปิดครับไพฑูรย์ว่าไงลูกนี้ป๋าน้อยเอ้ยติดบล็อกครับเฮ้ยเฮ้ยติดเกี่ยวเฮ้ยเอารอบที่สามว่าไงป๋าน้อยเอ้ยคล้องไปเอาเสร็จครับลูกนี้ครับลูกนี้อาจารย์ไพฑูรย์ โอ้ย ห้าเท่านะครับป๋าเสิร์ฟเสิร์ฟไปครับ ลูกนี้ ออกครับลูกนี้ครับเสิร์ฟเสิร์ฟข้ามไปครับ ทนเข่าไว้ครับช่างทนว่าไงลูกนี้โอ้โหเตรียมรอบครับไม่ข้ามนะครับอาวุโสนะครับเตรียมรอบนะครับนี่ต่อหกต่อเจ็ดครับเสิร์ฟมาครับป๋าหน่อยเปิดครับวันนี้พี่เสิร์ฟว่าไงดันเข้าไปลูกนี้ โอ้ นี่ครับเสิร์ฟข้ามไปครับ จับหนึ่งครับว่าไงลูกนี้ข้ามมา ช่างทนโอ้โหเตะหายครับลูกนี้ครับ เปิดหนึ่งครับ ป๋าเสิร์ฟยกไปป๋าหน่อย โอ้โหเตะหาย ข้ามไปครับช่างทนเปิดหนึ่งโอ้โหนี้เสิร์ฟข้ามมาครับพี่เสิร์ฟเปิดหนึ่งครับลูกนี้ว่าไงป๋าหน่อยของเข้าไปก่อนครับแก่เข้าไปนะครับป๋ามวลยกมาครับช่างทนช่างทนรอก็โอ้ยเปิดแตกครับลูกนี้ครับ ไปครับป๋ามวลดูครับว่าไงลูกนี้ช่างทน ของมาครับโอ้โหลูกนี้ครับของแก้มาดีนะครับ เสิร์ฟหลังเท้าอยู่ครับ ป๋าเสิร์ฟยกไปป๋าน้อย โอ้โหติดบล็อกซันแบ็กติดเน็ตครับ
เปลี่ยนส่ง ขอนแก่นส่ง
เหนื่อยไหมครับป๋า เหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยแล้ว เปิดหนึ่งครับยกมาไงป๋าหน่อยหลักเลยเอ้ยแก่ข้ามมาครับ ทางทนเปิดหนึ่งครับทางทนว่าไงลูกนี้ โอ้โหครึ่งรอบครับติดเกี่ยวครับว่าไงป๋าน้อย เออครับ ดูทีมาครับเกี่ยวจับหนึ่งครับยกไปครับทางทนเต็มรอบครับเฮ้ยติดเกี่ยวครับลูกนี้ว่าไงอย่าไม่ทุนลากเลยเฮ้ยทางมนเกี่ยวได้จันเบ็กเฮ้ยเกี่ยวเกี่ยวแล้วเออ นี่นี่นี่ขนาดกางเกงสี่ส่วนนะยังซันแบ็กได้เลยครับนี่ครับ
สิบสามเดี๋ยวครับฟังเสียง
โอ้ยทำแต้มได้เหรอ
ลูกนะครับ
เขินกล้องเขินกล้องต้องรีบโยน
พร้อม
แต้มสิบสามเท่ากันนะครับลูกนี้ครับเออไปครับป๋าหน่อยเปิดหนึ่งครับอาจารย์ไพฑูรย์ยกมาครับป๋าหน่อยโอ้โหซันแบ็กท่วม บุรีรัมย์อีกแต้มเดียวเกมนะครับ
สิบสี่สิบสาม
สิบสี่ต่อสิบสามนะครับจะเกมหรือไม่เกมครับเสิร์ฟเข้ามาครับเปิดได้ครับป๋ามวล เกมครับตรงนี้ครับโอ้ยเป็นกันกัน
ผลการแข่งขันขอนแก่นชนะบุรีรัมย์สองต่อศูนย์เซตนักกีฬาสัมผัสมือ
สัมผัสมือครับโอ้ยสัมผัสมือครับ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 สัมผัสมือก่อนครับสัมผัสมือครับนี่ครับวุโสนะครับนี่ครับในวัยห้าสิบห้า up นะครับนี่รายการนี้นะครับห้าสิบห้า up นะครับ
ใครอยากเก็บตัว
ไม่ใช่วัยรุ่นนะครับนี่ห้าสิบห้า up นะครับโอเคครับขอบคุณคร
เก็บตัวลงเลัย
บ